จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเดี๋ยวฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดคอมเมนต์ให้ด้วย ใครเข้ามาแล้วนะไปฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีทักทายยามเย็นกันอีกแล้วนะคะ ใครที่เข้ามานะคะ วันนี้ก็สวัสดีทักทายนะคะคอมเมนต์สอบถามทักทายได้เลย วันนี้แป๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บอยู่กันที่สาขาสุราษฎร์ธานีเสรีไทยรถสวย ฝั่งหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีใกล้กับกองบิน7นะพี่ใกล้กับหน่วยกองบิน7นะพี่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดคอมเมนต์กันด้วยนะพี่ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดคอมเมนต์กันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันแป๊บช่วงบ่ายนะคะพี่ๆใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดคอมเมนต์กันด้วย วันนี้พามาบุก ค่ายรถเก๋งกระบะรถตู้นะคะเข้าใหม่มีให้เลือกหลายคันดูไลฟ์นี้เดี๋ยวรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะดูไลฟ์นี้เดี๋ยวรับโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้ก็ใกล้จะถึงวันหยุดอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าหยุดยาวนะคะช่วงหยุดยาววันนี้ ก็พามาชมรถนะคะใครอยากดูรุ่นไหนคันไหนพี่ วันนี้มีลูกค้าเข้ามาหน้าร้านเยอะมากๆมีลูกค้าเข้ามาเยอะมากๆค่ะพี่ๆวันนี้แป๊บเข้าพามาชมในส่วนของตัวรถเก๋งรถกระบะรถตู้นะคะ บุกค่ายรถยักษ์ใหญ่นะคะสภาพสวย ประวัติดีฟรีดาวน์ได้นะคะออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากตัวนี้นะคะฐานเงินเดือน 12,000 ซื้อคนเดียวได้เลย เงินเดือน 12,000 ซื้อคนเดียวได้เลยในส่วนของตัวรถเก๋งนะคะ มีให้เลือกทั้งเก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งขนาดกลาง มีให้เลือกทั้งเก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งขนาดกลางค่ะพี่ๆ
นะคะเพราะตัวนี้เขา
เข้าไปชมดูก่อนได้เลยนะที่ร้านวันนี้แป๊บอยู่ที่ หัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี หัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดใจให้น้องแป๊บด้วย ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ฝากกดใจให้น้องแป๊บด้วยนะคะ อยากได้รถมือสองคุณภาพเกรดเอนะคะทักมาได้เลยที่เสรีไทยรถสวยวันนี้ก็จัดเก๋งซีดานสุดหรูมาให้กับเจ้า Toyota Camry นะคะตัวนี้เครื่อง 1.6 เป็นรุ่นท็อปของเครื่อง 1.6 นะคะมีให้เลือกด้านในเป็นสี two-tone นะปี 2019 เป็นโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าใหม่มีให้เลือกทั้ง ปี 2020 21 นะพี่ๆมีทุกสีให้เลือกสีขาวสีเทาสีดำนะคะอยากได้สีไหนมีให้หมดเลยนะคะในส่วนของเจ้า Toyota Corolla Altis นะคะตอนนี้เราคัดมาให้เลือกนะคะ หลายคันมากพี่ๆตัวนี้ฟรีดาวน์ได้ไหมประวัติดีฟรีดาวน์นะคะฐานเงินเดือน 12,000 ฐานเงินเดือนเริ่มต้น 12,000 ตัวนี้นะคะไม่ต้องใช้คนค้ำได้เลยนะคะในส่วนของตัวรถนะประวัติดีฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้นะคะออกง่ายทุกอาชีพใครที่กำลังตามหารถเก๋งนะคะเครื่อง 1,600 แบบจัดมาให้เลือกหลายคันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สีดำนะคะ สีขาวด้านในบอกได้เลยสภาพสวยมาก ด้านในเป็นสี two-tone นะคะ รุ่นนี้ด้านในเป็นสี two-tone ค่ะ ลูกค้าจ๋าสภาพสวยนะคะ สภาพสวยนี่เดี๋ยวให้ชมรายละเอียดด้านในตัวนี้ เบาะสี two-tone พวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้ไมล์หลักหมื่นเราก็มีนะพี่ๆไมล์หลักหมื่นเราก็มีได้หน้าจอ pop-up ระบบสัมผัสนะคะตัวนี้ได้หน้าจอ pop-up ระบบสัมผัสนะคะตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android ได้ เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android ได้นะคะตัวนี้บอกได้เลยตัวเบาะสี two-tone สวยงามมาก เป็นคล้ายๆกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัดด้วยสีเบจนะคะ ดูแบบคล้ายๆ แบบตัวลายสี two-tone ไปเลย แล้วดูสวยมาก เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็น เกียร์ ออโต้ ใครสนใจในส่วนของตัวรถเก๋งนะคะซีดานนะคะ ตอนนี้เครื่องพันเราก็มีมาให้ทุกสี หรือใครตามหาตัว GR Sport นะคะ 1.8 GR Sport เราก็มีมาให้สำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis เรียกได้ว่ามีลูกค้าถามหากันเยอะมากๆสำหรับรุ่นนี้น็อตสวยเดิมเลยค่ะพี่ๆดูเลยนะคะ ซอกด้านในน็อตสวยเดิมนะคะ เงินเดือนเริ่มต้น 12,000ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้ ลูกค้าทำอาชีพค้าขายทำสวนพนักงานเงินเดือนนะคะ ตัวนี้ออกได้หมดเลยนะคะ สวยงามจริงๆพี่ๆใครต้องการภายในสีเบจตัวนี้จะเป็นปี 2019 ที่เพิ่งเปลี่ยนโฉมมานะ ปี 2019 ที่เพิ่งเปลี่ยนโฉมมา เรามีให้เลือกหลายคันนะพี่ๆมีให้เลือกหลายคันตัวนี้ 58,000 ผ่อนค่างวดประมาณ 9,000 นะตัวนี้ ตัวด้านหลังก็จะมีช่องแอร์ด้วย รุ่นนี้จะมีช่องแอร์ด้านหลังสำหรับตัวใหม่ๆนะพี่ๆนี่เลย สีเทา มีสีดำ มีสีขาวนะคะ ใครสนใจสีไหนมีสีเทา สีดำ แล้วก็สีขาวนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีก 4 ตำแหน่ง ด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีก 4 ตำแหน่ง และกล้องมองหลังมาให้ และกล้องมองหลังมาให้เลยค่ะพี่ๆสภาพสวยมากนะคะ สภาพสวยมาก ใครสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดทักทายมาได้เลยส่วนของตัวเก๋ง นะคะ มีสีดำให้เลือกด้วยค่ะพี่ๆ มีสีดำให้เลือกด้วยนะคะพี่ๆไม่ได้มีแค่สีเทานะคะ สีขาวรถเก๋งสีขาวแล้วก็มีสีเทาแล้วก็มีสีดำก็มีนะคะ หรือใครชอบแบรนด์ Honda น้องแป๊บก็มีมาให้ หรือใครชอบแบรนด์ Honda น้องแป๊บก็มีมาให้นะคะ ตัวนี้เลย ในส่วนของเจ้า Toyota Corolla Altis อีกหนึ่งรุ่นสีดำ สวยเงาเงาแบบนี้เลยค่ะพี่และสีสวยมากเม็ดสีสวยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ รถสวยเดิมอยู่แล้วค่ะพี่ๆรถสวยเดิมอยู่แล้วได้ในส่วนของตัวใหม่เลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis 1.8 GR Sport เราก็มีนะคะ 1.8 GR Sport เราก็มีค่ะพี่ๆนี่เข้ามาชมดูก่อนได้เลย ด้านหน้าสวยงามมากรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้าสวยงามมากค่ะพี่ๆดูโฉบเฉี่ยวดูสวยงามนะคะกระจังหน้าก็จะคาดด้วยโครเมียมมาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถไฟหน้าลูกแก้วนี่พี่ๆใส่กิ๊กเลยนะ ไฟหน้าลู แก้วค่ะเข้ามาแล้วนะคะ30 คนดูสวัสดีค่ะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแป๊บด้วยนะคะพี่ๆใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้องแป๊บด้วยนี่เลยนะคะต้องบอกเลยว่าสวยงามมากนะคะตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานแต่เราเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นตัวยางขอบ16นะคะรุ่นนี้ตัวยางขอบ16ค่ะพี่ๆ สภาพสวยมากนะคะโฉบเฉี่ยวสวยงามสีดำด้วยค่ะพี่ๆสีดำด้วยนะคะตัวนี้นี่ไฟหน้าใสกิ๊กเลย ไม่มีร่องรอยการแตกร้าว ไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะคะกระจกมองข้างมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวสีดำสวยๆกุญแจ smart keyless นะคะกุญแจ smart entry นี่ด้านในเปิดมากลิ่นหอมมาก สวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านด้วยใครเข้ามาแล้วไปฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะตัวนี้ไม่แค่แสนนิดๆเท่านั้น ไม่แสนนิดๆเท่านั้นพี่ๆพวงมาลัย multifunction ได้หน้าจอ pop-up นะคะ พวงมาลัย multifunction หน้าจอ pop-up นะพี่ๆ ใครสนใจสอบถามรายละเอียด เพิ่มเติมกันเข้ามาก่อนได้เลยเช็คเสียง test เสียงเสียงดังฟังชัดนะคะ เช็คเสียง test เสียงเสียงดังฟังชัดตัวนี้เปลี่ยนโฉมก็จะได้ภายในเป็นสีดำนะคะเปลี่ยนโฉมมาให้แล้วภายในสีดำพี่ๆสวัสดีค่ะพี่หมูเด้งสวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่หมูเด้งสวัสดีค่ะลูกค้าอยู่จังหวัดไหนคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยลูกค้าอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยตัวนี้คือเงามากแล้วก็สวยมากนะคะพื้นพรมต่างๆสะอาดสะอ้านมากๆเลยพี่ ตัวนี้ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6 เป็นตัวท็อป 1.6 นะคะรุ่น G ตัวนี้ได้ปี 2021 เลยได้ปีใหม่ปี 2021 เลยนะคะพี่หมูเด้งสวัสดีทักทายนะพี่หมูเด้งอยู่จังหวัดไหนนะคะสนใจสอบถามคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้แป๊บด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์ให้แป๊บด้วยตัวนี้ปี 2021 นะ รถสภาพสวย รถสภาพสวยสีดำมีให้เลือกสีเทามีให้เลือกสีขาวสีดำมีให้เลือกทุกสีนะพี่มีให้เลือกทุกสีเลยนะคะตัวนี้ ปีใหม่สภาพสวยปีใหม่สภาพสวยไฟหน้านี่คือใสกิ๊กมากตัวนี้ราคาอยู่เพียงแค่ 549,000 549,000 ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 9,000 นิดๆเท่านั้นผ่อนเริ่มต้น 9,000 นิดๆเท่านั้นหรือพี่ๆอยากได้ส่วนของแบรนด์ Honda นี่ จัดแบรนด์ Honda มาให้อีกหนึ่งรุ่นนี่ Honda Civic FC Honda Civic FC นะคะกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้าโครเมียมสวยๆมาพร้อมโลโก้ Honda นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตอนนี้มีรุ่น EL แล้วก็รุ่น E มาให้มีทั้งรุ่น EL แล้วก็รุ่น E มาให้นะพี่ๆสวยๆเลยสีเทานะคะตัวนี้สีเทาล้อแม็กสี two-tone ล้อแม็กสี two-tone คือเงามากนะคะ ตัวล้อยางนี่คือสวย ตัวนี้ได้ยางใหม่นะคะ ได้ยางใหม่ด้วยนะคะ สภาพสวยดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวย เงางามมากตัวนี้ ของเขาจะทรงสปอร์ตนะคะสำหรับ Honda Civic เขาจะทรงสปอร์ตสวยงามนะคะ มาชมดูรถที่ร้านกันก่อนได้เลยพี่ๆมาชมดูรถที่ร้านกันก่อนได้เลยพี่ๆสวยนะ สวยมาก สวยเงานะคะ ตัวนี้ฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้นะคะ ทรงสปอร์ตสุดๆเลย ทรงสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้อ่ะกุญแจ Smart Entry พี่ๆ เดี๋ยวเปิดดูด้านในเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตให้ชมด้านใน ต้องบอกเลยว่าสีเทาก็เป็นสีที่ดูแลรักษาง่าย สีเทาก็เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายพวงมาลัย multifunction ภายในเป็นระบบ push start นะคะ ภายในเป็นระบบ push start ตัวนี้ เบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้านะคะ หน้าจอระบบ touch screen ตัวนี้นี่เลยลูกค้า เกียร์ออโต้นะคะแอร์ออโต้ด้วยพี่ๆแอร์ออโต้ด้วยพวงมาลัย multifunction นะคะ สภาพสวย เป็นเก๋งซีดานเครื่อง1,800อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะคะ และรถคือสวยมาก ดูให้ดูยันตัวน็อตนะคะ นี่น็อตเดิมสวยเดิมนะพี่ๆน็อตเดิมสวยเดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ตัวนี้รับประกันอะไรให้บ้างตัวรถนะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์ไม่มีติดแก๊สนะพี่ๆนี่เข้ามาชมดูเลยนะคะค่าย Honda ของเราตัวนี้เก๋งค่าย Honda ของเราบอกได้เลยว่า สวยได้รถปีใหม่นะคะ ใครที่กำลังตามหาเก๋งกระบะนะคะ ค่ายแบรนด์หลักหรือแบรนด์รองมีให้ครบเลยนะคะ สภาพสวยๆ ด้านในต้องบอกเลยว่าว้าวมาก เปิดเข้ามาด้านในว้าวมากพี่ๆ ตัวนี้สภาพสวย สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ไปเลยนะคะ อยากดูในส่วนของเจ้า Honda Civic แบบมีทั้งตัว EL ก็ตัว E นะคะ มีทั้งตัว EL แล้วก็รุ่น E นะพี่ๆ เข้าชมดูก่อนได้เลย สภาพสวยตัวนี้ ทรงสปอร์ต ทรงสวยนะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ iVTEC เครื่องยนต์1,800มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะคะสำหรับเจ้า Honda Civic ตัวนี้กรอบไฟท้ายก็จะเป็นคล้ายๆกับรูปตัว C นะคะ ซึ่งแตกต่างจากที่ เข้ามาชมดูก่อนได้เลยนะคะ ที่ร้านมีให้เลือกทุกค่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ เก๋งเล็กเก๋งใหญ่ มีค่าย Honda มีค่าย Toyota นะคะ มีค่ายมิตซูนะคะ มิตซูบิชินะสวยมาก นี่เลยพี่ๆ นี่เลยนะคะ เข้ามาชมดูก่อนได้เลย ไม่ซื้อก่อนไม่เป็นไร เข้ามาชมดูได้ เข้ามาชมดูได้นะคะ ที่ร้านวันนี้ป๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์นะคะ เดี๋ยวมาบอกสเปคกันนี้กันก่อนเลย Honda Civic นะคะ FC 1.8e นะ ตัวนี้เป็น 1.8e ตัว เป็น 1.8e นะคะ ตัวนี้สภาพสวยปี 2020 นะคะ ปี 2020 ค่ะพี่ๆในราคา 519,000 ในราคา 519,000 ตัวนี้นะคะ สภาพสวยมาก สภาพสวยมากค่ะพี่ๆใครสนใจก็สามารถเข้ามาชมดูรถก่อนได้เลย ใครสนใจเข้ามาชมดูรถก่อนได้เลยนะคะ แบรนด์ Honda เราก็มีเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาสอบถามนะ เข้ามาทักทายได้เลย มีทุกรุ่นนะคะ เก๋งไซส์ใหญ่กันก่อนนะคะ Honda แล้วเดี๋ยวมาสาย Toyota Camry กันบ้าง Toyota Camry นี่เลยค่ะพี่ๆ Camry เครื่อง 2.5G ตัว Sunroof Camry เครื่อง 2.5G ตัว Sunroof ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะพี่ๆ นี่มันสวยงามมากนะ ดูโฉบเฉี่ยวดูทรงสปอร์ตนะคะ ฝากระโปรงคมสันเหลี่ยมสวยงามมาก สีขาวมุกนะคะพี่ๆ ตัวนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยตัวนี้ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ออปชั่นจัดเต็มกับเจ้า Toyota Camry เก๋งใหญ่ซีดานหรูนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามจริงๆค่ะพี่ๆ สวยงามจริงๆ ล้อแม็กเดิมโรงงาน เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ มาพร้อมกับนี่เลย กระจกมองข้างมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว แล้วก็คิ้วโครเมียมสวยๆ มาพร้อมกับตัวสัญญาณมุมอับ BSM มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวเบ้ามือจับก็จะเป็น Smart Entry นะคะ เบ้ามือจับเป็น Smart Entry เปิดมาที่ด้านในค่ะพี่ๆ ตัวนี้ เปิดมาที่ด้านในค่ะพี่ๆ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวแผงประตูปรับด้วยไฟฟ้านะคะ แผงประตูปรับด้วยไฟฟ้า ตัวเซ็ตเบาะ ตัวเบาะก็ปรับด้วยไฟฟ้านะ ตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้านะคะ มาให้ทั้งคู่หน้านะคะ ทั้งคู่หน้าเลย สภาพคือสวยหรูดูแพงมาก นี่น็อตสวยเดิม พวงมาลัย multifunction พวงมาลัยก็เป็น multifunction ระบบ push start นะคะ ตัวนี้ควบคุมด้วยหน้าจอนะคะ ควบคุมด้วยหน้าจอ TFT นะ สภาพสวย พวงมาลัย multifunction หน้าจอระบบ touch screen ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Wireless Charger มาให้ด้วย เบรกมือไฟฟ้า ขับขี่ปุ่ม Eco Mode Normal Sport ได้ด้วยนะ เป็นเกียร์ออโต้นะ ตัวนี้สภาพสวย เซ็ตเบาะคู่หน้าด้วยระบบไฟฟ้านะคะ control design สวยงาม เปิดหลังคาซันรูฟได้ค่ะพี่ๆ เปิดหลังคาซันรูฟได้ด้วยนะ ตัวนี้ นี่เลย หรูหราดูแพงมาก ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงล้านกว่านี้จัดมาให้ในงบหลักแสน ตัวนี้กับ Toyota Camry เครื่อง 2.5 รุ่น G เครื่อง 2.5 รุ่น G Sunroof นะคะ สภาพสวยๆเลย ด้านในนี่นะคะ ด้านในเบาะนี่คือสวยๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการชำรุดหรือว่าร่องรอยการฉีกขาด ไม่มีร่องรอยการชำรุดหรือว่าร่องรอยการฉีกขาดนะคะ นี่สภาพตัวรถก็คือสวยสวยมากนะคะ เบาะ เงามากนะคะ สวยนั่งได้สบายภายในกว้างตัวนี้ก็จะมีเก๊ะนะมีช่องนะคะ หยิบจับของจากด้านหลังได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เก๊ะตัวนี้ก็สามารถพับเก็บได้นะคะ พับเก็บได้แบบนี้เลย นี่ พับเก็บได้ตัวนี้ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้อีก2ตำแหน่ง สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากเลยที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ พับเก็บได้นะคะ เบาะสวยเบาะหนังสวยๆเลยค่ะพี่เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบทุกตำแหน่ง เข็มขัดนิรภัย SRS Airbag นะคะ มีทั้งหมด 7 ตำแหน่งพี่ๆ สวยงามด้านหลังก็จะมีไฟด้านหลังให้ด้วยนะ เป็นไฟ LED นะคะ ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์ ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์ แล้วเปิดหลังคาซันรูฟได้พี่ๆ ตัวนี้ Camry เปิดหลังคาซันรูฟได้ ออปชั่นจัดเต็มตัวนี้นะคะ มีมาพร้อมกับตัว Wireless Charger มาให้ด้วย มาพร้อมกับตัว Wireless Charger มาให้ด้วยค่ะพี่ๆ ตัวนี้สวยนะคะ สวยออปชั่นจัดเต็มเบาะคู่หน้านะคะ เบาะคู่หน้าพับเก็บด้วยไฟฟ้า เบาะคู่หน้านะคะ ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นี่สภาพสวย สภาพสวยนะคะพวงมาลัย multifunction ด้วย นี่สวยๆเลยนะคะ งานดีมากรุ่นนี้งานดีมากนะคะ สวยครบจบมาที่สาย Toyota Camry เปิดหลังคาซันรูฟได้ เปิดหลังคาซันรูฟได้ค่ะพี่ๆ ตัวนี้รุ่น G นะคะ เครื่อง 2005 เครื่อง 2005 นะคะ ชอบแบรนด์ Honda หรือค่าย Toyota นะคะ มาจัดได้เลยพี่ๆ มาจัดได้เลยนะคะ สวยทุกคันแน่นอนนะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วย ตัวนี้ราคา 808,000 บาทเท่านั้น ผ่อนหมื่นนิดๆเท่านั้น ผ่อนค่างวดหมื่นนิดๆเท่านั้นพี่ๆ กับ Toyota Corolla Altis เครื่อง 2.5G นะคะ ตัว Sunroof ตัวนี้นะคะ สภาพสวย Air Auto แบบ Duo นะคะ Dual Zone นี่ มาพร้อมกับแท่น Wireless Charger มาให้ในตัวด้วยพี่ๆ ชาร์จแบตได้ในตัวนะคะ สวยสวยมากตัวนี้ใครตามหาในส่วนของเจ้า Toyota Camry นะคะกดไลค์กดแชร์กดใจให้น้องแป๊บด้วยค่ะพี่ๆ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้ปกติตัวนี้ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมาให้ครบนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 ตำแหน่งนะพี่ๆ มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยนี่ ตัวนี้อักษรโครเมียม Toyota Camry สุดหล่อของเรานะคะ มาจัดได้เลยสีขาวตัวนี้ Toyota Camry 2.5G นะคะ ปี 2018 นะคะ จัดมาให้ราคา 808,000 เท่านั้น จัดมาให้ในราคา 808,000 เท่านั้นนะคะ นี่เบาะตึงๆ สวยๆ พี่ๆ เบาะตึงสวยๆ ใครตามหาตัวนี้ Toyota Camry มาจัดที่นี่ได้เลย มาจัดที่นี่ได้เลยนะคะ รถสวย รถสวยปีใหม่แถมไมล์น้อย แผงประตูตัวนี้นะคะ ตัวนี้ในส่วนของตัวบังแดดนะคะ ตัวนี้เป็นตะข่ายบังแดดด้านข้างมีมาให้นะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา และด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวม่านนะคะ ม่านปรับด้วยหน้านะ ม่านของเราตัวนี้ปรับด้วยหน้าจอด้วย หน้าจอนะคะ ตัวนี้ โตโยต้า แคมรี่พี่ๆเก๋งซีดานหรู เก๋งซีดานหรูนะคะ ต้องจัดรถสวยมาก รถสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดค่ะพี่ๆนะคะรถ